อ๋อแคบหมูเหรอคะ
เออแคบหมูที่ว่าน่ะ
หมู
นี่มีอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อมีแฮม โอ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้นี่มา หมูสับแล้วก็อะไรอยู่ในกล่องครับผมไปเราไปดูกันดีกว่าพ่อโอ้ยพ่ออะไรมากล้วยอ๋อกล้วยน้ำว้าแก่อีกแล้วครับผม
เห็นไหม
โอ้เออนี่อันนี้ไม่ค่อยเยอะนะ
โอ้ขยัน อืมที่อะไรกัน
แต่ว่ามันโอ้ดูดิมันตึงๆเลยคุณผู้ชมคือมันแก่มาก
อย่างน่ะอย่างมาก
นี่ดูกัน
อืม อ๋อแคบหมูเหรอคะ
เออแคบหมูที่ว่าน่ะ
หมู แคบหมูติดมันอ่ะ
เออ
โอ้เขาทำเขาทำกับปุ๊กอีเลย
เขาทำกระปุกให้
โอ้เขาทาแล้วเนี่ย
เพราะว่าอันนี้เราจ้างเขาทำนะครับเราไม่ได้ทำเองเพราะว่าไม่อยากทำรวมกับหนังปองหมูกับวัวแยกกันเลยนะครับผมใช่ไหม
หมูกับหมู อืม เนี่ยเรียกกัน เออช่วยกันโอ้เขาทำ
เขาลองแกะแกะดู นี่มีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้มีแฮมโอ้ สองสั้นก่อนนี่พี่ผานี่
<laughs> ไม่ต้องกลัวแบบไม่กรอบอะมันจะมีบุกอย่างนี้เลย
อ๋อถ้าถ้าได้กินต้องต้องจักกันให้ออกกันเนาะ
ครับถ้าเรากินเราแก่ใช่ไหมถ้ากินไม่หมดเราก็ปิดฝาสีดำให้สนิทแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้
อืม อื
อยู่ได้สามเดือน
ม โอ้
จริง
สามเดือนวัน
มีวันหมดอายุอยู่ได้สามเดือน
ได้สัก
อุ้ย
<laughs> เนียนกันอะไรวะ
ได้ที่ไหนพ่อ <laughs> ฝามันนี่
วันไหนเดี๋ยวทำอย่างกินไหน
นี่นี่วันนี้นี่
ไหน
หมูสับ ผมอยากกินอันเนี้ยพ่อ
เนี่ย
น้ำพริกอ่อง
พี่อ่องหมูสับกันน่ะเออหมูสับอะไรกันลองละละละ
อ่า อ่าหมูสับอะ ประมาณนี้พอไหม
โอ้ปวดอะกะ
ทำหมูสับ
ถ้าใส่หมูนักมันไปเป็นน้ำพริกอ่องไง
หมูหมูอ่องอะ
หมูอ่องอะกะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม
ล้างผักก่อนเลย
เริ่มจากการล้างผักนะครับผมอันนี้เราก็ไปหาผักมาหลายอย่างเลยครับแล้วก็นี่เครื่องของเราเตรียมไว้หมดนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ล้างผักให้สะอาดก่อน มีผักหลายอย่างเลยนะต้นหอมผักชีแล้วก็ยอดมะระขี้นก
อืม
แล้วก็มะระขี้นกแตงกวา
อืมเดี๋ยว
ถั่วฝักยาวหน่อไร่ครับผมแล้วก็นี่ลิ้นไม้เผานะครับกินกับน้ำพริกหนุ่มเข้ามากและที่สำคัญนี่
อืมนี่กะ
แคบหมูครัวป่าไผ่นะครับรสเข้มข้นไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับผมนี่ตรงนี้มีครับว่าอีกะมอขนาดเด้อ
<laughs>
<laughs> มาเดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับผมมีอะไรบ้างครับ
นี่ครับเครื่องน้ำพริกอ่องของเขานะครับวันนี้ครับหอมแดงนะครับมะเขือส้มหอมขาวหมูสับผงถั่วเน่า ชะโลดเกลือแล้วก็กำปี้พริกแห้งจีนน้ำนะครับนี่ครับแคบหมูของเขาแคบหมูคั่วไผ่นะครับผม
หมูครัวไผ่ขาดไม่ได้น้ำพริกอ่อง
นี่ครับ อ่า
ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับราคาแปดสิบเก้าบาทนะครับ ก็สนใจสั่งเข้ามาได้นี่ยิง คิว อาร์ Code นี่ก็ได้ครับ เริ่มจากการหั่นพริกนะครับผม พริกแดงๆเลยครับคุณผู้ชมแช่น้ำหน่อยมันจะได้โขลกง่ายนะครับ
อืมง่ายดี
แต่เรามีตัวช่วยแล้วโคลกหิน อันนี้น่าจะละเอียดง่ายอยู่โคลกไม้ตอนนั้นนี่ไม่ไหวอ่ะโอ้ละเอียดยาก
อืมเนี่ย เออ คงไม่ไม่ไปเนี่ย อยากขนาดแล้ว มะเขือส้มเอาลูกเอาลูกเรียกนะ
มันจะเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวหอมนะครับมะเขือเทศลูกเล็กครับผม
อืมเปรี้ยวหน่อย
ต่อไปหอมแดงนะครับ
เขาหั่นให้มันหน่อยนะมันโขกง่ายนะแต่ว่า
จริงๆเราก็จะจริงๆเราก็จะโขลกให้ละเอียดอยู่แล้วเนาะ
เทียมนะครับ ใส่เกลือหน่อยนะครับผม ตามไปกับปีนะครับ
ชูรสอ่ะ
โซเดียวก็ใส่
อ๋อ
ใส่
ชูรสกับผงถั่วเน่า
อืมเนี่ย
ไม่ใส่ทีหลังเนาะ
ใส่ทีหลัง นี่ครับประมาณนี้นะครับผม
นี่โขลกให้ละเอียดเลยคุณผู้ชม
โคกในชุดยอดเนอะ
ไปเดี๋ยวเราไปผัดกันครับ
เอาละครับกระทะลงเตาครับผม
นำกระทะลงเตาครับ ไฟร้อนๆเลยคุณผู้ชม เตาเราก็แบบชำรุดแล้วครับผมควันก็จะออกแถวนี้หน่อยเดี๋ยวค่อยซ่อมใหม่เนาะ
นี่ก็ซ่อม
เอาดินเอาปูนเลยก็ได้มั้งเพราะเอาปูนมาโปะนะ
อืมปูนปูนท่าใดอยู่นะ
ปูนน่าจะทนกว่านะเป็นดินแล้วมันโดนฝนมันจะละลายออกนะครับ
อืม ใส่น้ำมันลงไปครับ
นี่แรงเลยคุณผู้ชม
นี่นะครับ ใส่หมูลงไปแล้วครับ
หมูสับติดมันครับผม ใช่ ดูไฟแรงๆเลยครับ กลิ่นนี่สุดยอดเลยอ่ะ
ระวังระวัง อืม ใส่น้ำลงไปหน่อย ใส่ผงถั่วเน่าลงไปแล้วครับ
อืมนะครับผงถั่วเน่าใส่ตอนนี้ครับผม
อืม เข้มข้นเข้มข้น
เพิ่มความเข้มข้นนะครับ จริงๆจะโขลกรวมกับเครื่องเลยก็ได้นะครับ
ผงชูรสนะครับ
ผมด้วยผงชูรสครับ สุดท้ายมะเขือเทศครับผม ให้เข้ากัน อันนี้ก็รอให้มะเขือเทศสุกนิดหน่อยก็ได้แล้วเนาะ
อืม ได้ละ
ว่าหมูมันก็สุกแล้วนะครับรออีกหน่อยให้มะเขือเทศ แบบเอาความเปรี้ยวมะเขือเทศออกมาหน่อยนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ผ่านไปประมาณเกือบสิบนาทีครับผมก็ถือว่าได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
น้ำก็เริ่มแห้งนะคลุกคลิกประมาณนี้แหละอร่อยเลย
สุกแล้ว อืมนี่อ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกัน อืมดูไอดิ อืมหมดแล้วนะหมดอยู่
หมดละ
พอดีเลยพอดีเลย โอ้โหสีสันน่ากินมากคุณผู้ชม ว้าวปิดท้ายด้วยผักชีสักหน่อยโอ้โหสีนี่แบบจัดจ้านแน่นอนครับ นี่ มาครับเอาละครับได้เวลาชิมแล้วครับผม
ชิมแล้วครับผมเนี่ยเออ
ชิมก่อน คำแรกคำแรก อืม
น้ำพริกอ่องของเขานะครับ
ชิมหน่อย
ชิมแล้วครับผม
อืม เป็นไงครับ
อีกะหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกะอีกะหม้อขนาดอ๋อสุดยอดกันเด้อ
รสชาติเป็นไงรสชาติไง
อ๋อรสชาติน่ะเปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวมะเขือเทศไง
อืมนี่แบบเปรี้ยวหวานน้ำจะจะเปรี้ยวเหมือนน้ำเจ้เนอะ
อืมมัน
ไม่หวานอยู่
มันมีความเข้มข้นของถั่วเน่าไหม
อืมแม่น
ถ้าใส่มันจะหอมเข้มข้น
อืมหอมมันหอมก่อนน้ำเข้มข้นเนอะ
อืม
น้ำอร่อยมากอัดนักนี่
เออนี่นี่มันกำนี่มันนี่
อืมครับเนี่ย
แกะแล้วอ่ะแกะได้ไหม
นี่
ดึงขึ้น
นี่เหรอ
ครับ
นึ่งขึ้นหรอกโอ้ย
ครับอ่าแล้วก็ดึงอ่านั่นแหละค่อยๆดึงอ่าเอาออกเลยพ่อ นั่นแหละ อืม
เอาละ
เป็นไง โอ้ยเหมือนฝนจะตกครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทันอยู่มั้งทันอยู่มั้งมา
นี่ครับ
อืม
อืมหลอกขนาด
<laughs> เข้ากันเหรอ
อืมแค่หมดเลยอืมเข้านี่ขนาดละอืม นี่
กินกับน้ำพริกอ่อง
โอ้โห แคบหมูเนี่ยเหมาะเลยเนอะกำเพ็ดอ่องนะเข้ากันขนาด อืม
อืมนี่ เป็นชิ้นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมติดมันมันจะอร่อย
อื มเหมาะเหมาะ
ปรุงรสสุดเข้มข้นครับผม อยากลองชิมก็ติดต่อได้นะครับ
อืมไล่ไล่ไล่
แคบหมูครัวป่าไผ่อันนี้เอาใจคนที่ไม่กินหนังวัวไม่กินเนื้อวัว
เออแม่นแม่นแม่นแท้
ว่ามี เอฟ ซี หลายคนเลยอยากกินแคบหมูแคบหมูจัดให้แล้วครับ
อืม เหมาะ
มาไม่ไหวละนั่งกินกับพ่อแล้วผมแล้วก็มีผักมีอะไรเยอะเลยครับวันนี้
เหมาะ
มาครับมาครับอยากกินมากแล้วนี่จ้วงนี่ก่อนแล้วกัน แคบหมูอ่ะเปล่าๆกัน อือหือ
อืม
เปล่าๆมันก็มีรสชาติอยู่แล้วนะ
นี่อ่ะ
อืมอร่อย กินกับข้าวเหนียวยิ่งเข้าเลยนะเนี่ย
อืมเหมาะขนาดแล้ว
เนี่ยข้าวเหนียวร้อนๆนะแคบหมูเนี่ย ผมชอบกินมากเลย อืม
อืม อืมแคบหมูเนี่ยน้ำหม้อเตี้ย
ปรุงรสเรียบร้อยครับ
อืม
ที่สำคัญเก็บได้นาน
เนาะอยู่เมื่อเลยอ่ะเหมือนกันเลย
อืม นาน อืม
เมื่อเราทำอะไรกินไม่ถืออ่องเนาะ
อืม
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 อืมอืมใช่ใช่
เข้ากันน้ำมันนี้ไหมเนาะ
ครับ อืม อืม
อืม
โอ้ย งั้นเลยพ่อ
กับไหนยัง
แคบหมูเนี่ย กินกับพวก ส้มตำ
อืม
ตำถั่วเข้ามาก
กับขนมเส้น
อืม น้ำพริกตาแดง
อืมในคุยังอ่ะ
น้ำพริกหนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวเรืออื้อหือกินกับข้าวเหนียว ข้าวสวยร้อนๆได้หมดเลย
ในหมด อร่อยที่นะ
ภาษาอีสานเรียกผักไส้
เนี่ย
ครับ
ยัดมาหอยเข้าไปเนาะ
ใช่ไหมหอย
ยัดว่ากิน หนึ่งว่ากินอืม
พอแล้วหอม อืม ขมหวาน เหมาะ สั่งได้นะครับ น้ำพริกกากหมูไม่ใช่ <laughs> แคบหมู
แคบหมู แคบหมูติดมัน
แคบหมูครัวป่าไผ่
แคบหมูติดมันครัวไผ่
ครับ
<coughs> มาสนใจนะครับสั่งได้นะครับเรียกนะครับเอาไปกระปุกก่อน
อืม
หัดติดใจไว้ว่ากันใหม่มีครับ ส่งให้แอปที่ทุกท่านทุกคนนะครับนี่
รสชาติคนละอย่างกับ หนังปองเลยนะ
เออคนละอย่าง
โอ้ย นี่
น้ำพริกอ่อง กับแคบหมู เหมาะ
ขอนี่หน่อย
อืม
อืมมีลูกติดมันจ้ะ
อืมอืม
อืม ขม <laughs> ขมไม่เหมือนกันนะ
อืมเหมือน มาลิ้นใหม่คำยัง เอาไว้เป็นน้ำยัง
อันนี้อร่อยกว่า
เดี๋ยวที่ชอบนะ อืม กับข้าว ข้าวหุงเนี่ยนี่นี่
อืม
หุงร้อนๆนะชอบ
ข้าวเหนียวข้าว
อืม
ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าว อืม เหมาะ
นี่นะครับ
เหมาะ
เหมาะขนาด
อืม มาตัดไม้เหรอพ่อ
อืม
เขามาตัดไม้เหรอเนี่ย
อืมจัดพวกกันนะเพื่อน
เสียงอึ้งอึ้งไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินเปล่า กินข้าวเหนียวด้วยแน่น
อืมข้าวเหนียวให้กินได้เดียวเนอะ
อืม อืม
ถึงแล้วมา
เนี่ยสวยเลย สามชั้นมีรู้สึกมีเนื้อมีมันมีหนัง
เออ
ไป
กับน้ำพริกอ่องมันเข้ากันมูลินเนอะ
เข้าเข้า
แคบหมูนะโอ
กิน้เปล่าๆก็เข้าครับมีรสชาติละ
อืม รสชาติมันมีอยู่เนี่ย
อืม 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 กินท้ายด้วยหน่อย
อืมอืมอืม
อ่ะสุดท้ายครับ อื
อืม
ม ฝากไว้ด้วยครับผม แคบหมูครัวป่าไผ่นะครับแคบหมูติดมัน เข้มข้นอร่อยมากครับ วันนี้ก็ประมาณนี้พอเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปนะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับน้ำพริกอ่องอะไรก็กับแคบหมูนะครับอร่อยขนาดครับ
แคบหมู สั่งได้นะครับผม
อืม อืม
อืม